ใช้พลังจิตนะครับ จากสายตาของผมนะครับ จ้องที่สิ่งของนะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ
โห มันงอได้อย่างไรอะ โห มันขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ทำอย่างไร
เห็นไหมครับ ใช้พลังจิตงอสิ่งของครับผมนี่แหละครับก็คือกลชุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันงอจริงๆนะครับ เห็นไหม สวัสดีครับ ผมกรุงบุญเฮงครับ เรียกว่าเฮงเฉยๆก็ได้นะครับ กับรายการ Magic Easy to Do ครับผม วันนี้นะครับผมจะสอนเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับ คลิปหนีบกระดาษครับ ใช่ครับ คลิปหนีบกระดาษ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับว่าคลิปหนีบกระดาษก็สามารถเล่นกลได้นะครับ คลิปหนีบกระดาษสามารถเล่นกลได้หลายรูปแบบมากๆเลยครับ อยู่ที่คุณเอาไปดัดแปลงเล่นนะครับผม และวันนี้ผมจะสอนคุณครับ เกี่ยวกับคลิปหนีบกระดาษนะครับผม คุณอาจจะดูตอน หน้าคลิปไปแล้วนะครับว่าคลิปหนีบกระดาษสามารถเล่นได้แบบหน้าคลิปนะครับผม คุณก็เล่นได้อย่างเช่นกันครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบนะครับผม โอเคครับ และไปดูวิธีการ เล่นกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผม คุณต้องเอา คลิปหนีบกระดาษแบบนี้ครับผม มาดัดให้ตรงแบบนี้นะครับ ก็คือให้ผู้ชมดัดให้ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณดัดเองก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากเวลาคุณดัดให้ตรงแล้วให้ผู้ชมตรวจสอบดูก่อนนะครับ ว่ามันมีตำหนิตรงไหนหรือเปล่า ของจริงหรือเปล่านะครับผม แต่ส่วนมากนะครับ ผมจะให้ผู้ชมดัดให้ผมเลยนะครับ ก็คือแบบนี้มาเป็นแบบนี้นะครับผม และวันนี้ผมได้ คลิปหนีบกระดาษแบบอันใหญ่นะครับผม แบบอันใหญ่มาด้วย คือเพื่อนซื้อมาให้นะครับ เวลาเล่นนะชัดดี ผมสอน ผมเคยถ่ายอันเนี้ย มันดูเล็กไปนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็น ผมก็เลยใช้อันใหญ่สอนนะครับผม คลิปหนีบกระดาษหรือลวดก็ได้นะครับ คุณก็หาลวดมากันเล่นก็ได้ หรือคลิปหนีบกระดาษก็ได้นะครับ ตัดมาประมาณคืบหนึ่งหรือสั้นกว่าคืบหนึ่งหรือสั้นกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้เล่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คุณถนัดนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมจะดัดอันนี้ให้ตรงก่อนนะครับ ต้องดัดนะครับ เพราะว่า อันเล็กมองไม่เห็นนะครับ
ต้องให้ผู้ชมดัดให้ก็ได้นะครับ มันก็จะตรงนะครับ ผมต้องขอบคุณเพื่อนของผมนะครับ ซื้อคลิปมีกระดาษมาให้อันใหญ่ๆนะครับ ผมขอบคุณจริงๆนะฮะ จากใจเลย นะครับ ผมพยายามดัดให้มันตรงๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ผมว่าโอเคนะครับ ตรงอยู่ มันไม่ตรง 100% หรอกครับ ไม่มีใครมาดัดลวดให้มันตรง 100% หรอกครับ นอกจากลวดที่มันตรงอยู่แล้วนะครับ ก็ นั่นนะครับ ดูนะฮะ
โอเค เห็นเสื้อผ้าผมใหญ่ๆนี้ผมจะนอนแล้วนะครับ แต่พอดีว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ ผมก็อยากลงคลิปให้เพื่อนๆนะครับผม ได้ติดตามชมนะครับ แล้วก็ เล่นมายากลนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากได้กลใหม่ๆไปเล่นนะฮะ ผมว่ามันตรงแล้วนะ ดูสิ งอนิดหน่อยนะครับ โอเคไหมครับตรงแล้วนะฮะ โอเคคุณจะเอายาวแบบนี้ก็ได้หรือว่าคืบเดียวหรือสั้นแบบประมาณนี้ก็ได้นะครับอยู่ที่คุณถนัดแล้วนะฮะ จากแบบนี้มาเป็นแบบนี้นะครับจากอันเล็กมาเป็นแบบนี้นะครับผม จากแบบคลิปนี้กระดาษธรรมดามาเป็นตรงแบบนี้นะฮะต้องให้มันตรงนะครับให้ผู้ชมตรวจสอบเวลาคุณดัดเสร็จแล้วหรือผู้ชมดัดเสร็จแล้วนะครับให้ผู้ชมตรวจสอบดูก่อนนะครับ ว่ามันแข็งจริงหรือเปล่า แน่นอนนะครับผู้ชมดัดให้มันตรงแล้วแสดงว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันแข็งนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะโชว์ให้ดูว่า ผมก็สามารถเล่นกลให้ดูได้นะครับก็คือจับแบบนี้นะฮะ ดูนะครับเห็นไหมครับ ใช้พลังจิตนะครับจากสายตาของผมนะครับจ้องที่ ลวดนะครับผมเรียกว่าลวดดีกว่ามันง่ายดีนะครับ หรือสิ่งของก็ได้อะจ้องที่สิ่งของนะครับแล้วก็ใช้มือนะครับ ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ใช้พลังจิตงอสิ่งของครับผมนี่แหละครับก็คือกลชุดนี้นะครับเห็นไหมครับมันงอจริงๆนะครับเห็นไหมมันงอจริงๆ เห็นไหมครับ สงสัยใช่ไหมครับว่ามันงอได้อย่างไรนะครับผม และ ไปดูวิธีการเฉลยหรือสอนกันเลยครับ โอเคครับมาถึงวิธีการสอนแล้วนะครับก็คือคลิปนี้กระดาษอันนึงนะครับ แบบนี้ ดัดมาเป็นแบบนี้นะครับก็คือให้ผู้ชมดัดก็ได้หรือคุณดัดเองก็ได้นะครับ ก็คือให้มันตรงแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วใช้สายตานะครับ จ้องที่สิ่งของนะครับมันก็จะงอได้ทันทีเลยนะครับผม ไปดูวิธีการเฉลยเลยนะครับ วิธีการก็คือ ลวดหนึ่งเส้นนี้นะครับก็คือลวดธรรมดานะครับหรือว่าคลิปนี้กระดาษธรรมดานั่นเองนะครับจะเล่นแบบเล็กหรือแบบใหญ่ก็ได้นะครับ ผมเล่นแบบใหญ่เพราะว่าในกล้องเวลาดูอันเล็กแล้วมันดูไม่ค่อยชัดนะครับผมก็เลยเอาอันใหญ่มาหา เพื่อจะ ให้ผู้ชมดูและเข้าใจง่ายขึ้นนั่นเองครับผม วิธีการก็คือนะครับ คลิปนี้กระดาษนี้นะครับก็คือ ให้ผู้ชมดัดให้ตรงแบบนี้นะครับผมคือตรงๆเลยนะครับไม่ได้เอียงไปไหนเลยเห็นไหมครับผมหมุนเนี่ยไม่ได้เอียงไปไหนเลยนะครับ ก็คือ แบบนี้นะครับ ผมจะแอบงอมันไว้แล้วนะครับดูดีๆนะครับมันตรงอยู่นะผมจะจับแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งดูนะครับใช้นิ้วโป้งกดลงไปนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้กดแนวนอนแบบนี้นะครับผมกดแนวนี้แนวแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ไม่ได้กดแนวตั้งแบบนี้นะหรือแนวลงแบบนี้ไม่ได้กดก็คือจับแบบนี้นะฮะ ตอนแรกก็คือให้มันตรงก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ ตอนแรกให้ดูตรงก่อนก็คือให้ผู้ชมตรวจสอบได้หมดเลยเพราะว่าผู้ชมดัดเองด้วยหรือเราดัดแล้วให้ผู้ชมตรวจสอบหมดเลยนะครับเสร็จแล้ว คุณจับแบบนี้นะฮะ ดูนะครับมันตรงจริงๆเห็นไหมมันตรงจริงๆหมุนไปหมุนมามันตรงจริงเสร็จแล้วคุณจับ มือแนวตั้งแบบนี้นะครับ นะฮะเห็นไหม ตรงแนวตั้งแบบนี้นะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดลงไปดูนะกดลงไปวับแค่นี้พอ กดให้มันตรงๆนะครับให้มันอยู่ทรงนี้ นะครับแล้วก็ไปหยิบ นะครับ มันงอแล้วนะครับมันงออยู่แล้วนะครับแต่ คนดูมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นว่ามันงอคุณก็มองไม่เห็นว่ามันงอ นะครับ เพราะว่า มันเป็นทรงนี้เห็นไหมครับมันงอไปแล้วนะครับผมคุณมองไม่เห็นเฉยๆนะครับก็แบบนี้นะฮะ ถ้าคุณมองกับผมมองไม่มีทางเห็นเลยนะครับว่ามันงอ ต้องมองจากด้านข้างนะครับกลชุดนี้ ข้อจำกัดของกลชุดนี้ห้ามให้คนดูมองข้างๆนะครับคุณไม่สามารถให้คนดูหรือห้ามคนดูได้นะครับสมมุติว่าคนดูอยู่สัก 4-5 คนข้างหน้านะครับคุณถอยมาสัก3 ก้าวหรือ2 ก้าวก็ยังได้นะครับผมเพราะว่าถ้าคุณไม่ อะไรอะ ไม่ถอยออกมานะครับคนข้างๆก็จะมองเห็นนะครับคุณพยายามถอยออกมาสัก9หรือ2 ก้าวก็ได้นะครับเสร็จแล้ว คนดูก็จะมองข้างๆไม่ได้ไม่เจอไม่เห็นแล้วนะครับเสร็จแล้วคุณก็ ดูนะครับผมจะใช้สายตาจ้องที่สิ่งของหรือ แล้วแต่คุณพูดนะครับที่ลวดก็ได้หรือว่าที่ แล้วแต่คุณพูดนะครับผมจะจ้องที่สิ่งของนะครับทุกคนสั่งจ้องได้นะครับจ้องพยายามจ้องให้ผู้ชมจ้องด้วยก็ได้นะครับผู้ชมจะได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับดูดีๆนะครับก็คือ ท่านี้ถูกไหมครับงอแล้วงอปุ๊บดูดีๆนะครับ ทุกคนนะครับจ้องที่ลวดนะครับนับ1 2 3นะครับคุณพยายาม ทำมือสั่นๆนิดๆนะครับแล้วก็ค่อยๆดูนะฮะ ดูอย่างนี้นะฮะ คุณค่อยๆบิดมาแต่คุณไม่ต้องบิดเยอะๆนะครับบิดเบาๆช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็ทำมือสั่นๆนิดนึงนะครับมือแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับมันก็ดูเหมือนขึ้นมา เห็นไหมครับลวดฝั่งนี้มันจะดูขึ้นมาทีละนิดทีละนิดใช่ไหมครับ ดูนะฮะ1 2 3เสร็จแล้วคุณ แล้วก็ยื่นให้ผู้ชมดูตรวจสอบแล้วก็ ผู้ชมจะจับ แล้วเฮ้ยมันงอได้ยังไง นั่นแหละครับคือมายากลชุดนี้ครับผม เป็นไงบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าคุณอยากให้ ผมทำคลิปมาบ่อยๆและเยอะๆ คุณก็ให้เพื่อนนะครับฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยหรือว่าเข้าไปดูผมก็ได้ครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ